Gamma dot app นะครับ เป็นแอปที่สำหรับคนที่ทำ Presentation แล้วมี เอ ไอ ช่วยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็เข้าไปนี่เลยครับ Generate นะครับ ก็มีให้เลือกนะครับ Presentation Document นะครับ ซึ่งผมก็เลือกนี่เลยก่อน Presentation นะครับ แล้วเราก็เลือกหัวข้อได้เลยนะครับ ว่าเราจะเอาหัวข้ออะไรที่กำลังสนใจทำอยู่ จริงๆมันมีภาษาไทยด้วยนะครับ แต่อันนี้ผมก็ใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ผมก็ลองเอ่อให้มันทำเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจิตวิทยาเรื่องของสีที่เกี่ยวกับ personal brand นะครับ ก็ตั้งหัวข้อเสร็จปุ๊บกดเข้าไปปั๊บนะฮะ ตัวแอปมันก็คิดหัวข้อมาให้เลยแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห เอ ไอ มันใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้ก็อ่านดูแล้วก็ใช้ได้นะครับ ผมก็กด create continue นะครับ ข้อดีของตัว Gamma นะครับ นอกเหนือไปจากการจัดเรียง text ของสไลด์แล้วเนี่ย มันจะมีตัว เอ ไอ นะครับ ที่ช่วยคิดหัวข้อแล้วก็ลงรายละเอียดกับเราด้วยนะครับ โอเค แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าในส่วนที่เป็นเรื่องของ template อะไรเงี้ย ก็ประมาณนึงนะ อาจจะยังไม่สวยงามแบบถูกใจผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ อ่า อันนี้ผมก็เลือก template เรียบร้อยนะครับ เนี่ยคุณดูสิ เห็นไหม มันก็พิมพ์ให้เหมือนคุณมีผู้ช่วยเลขาอย่างนั้นเลยนะครับ แถมคิดให้อีกนะครับ โดยหัวข้อนะครับ แยกออกมาให้เป็นอย่างดีนะครับ ผมว่าเป็นตัวเอ่อ เอ ไอ ที่เกี่ยวกับ Presentation ที่ทำงานได้ค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะครับ หลังจากที่ผมได้ลองใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหาแอปสำหรับเรื่องของ Presentation อยากให้ลองตัวนี้ดูครับ ทีนี้มันมีอีกอันนึงนะครับที่เป็นตัวที่ผมชอบก็คือเราสามารถที่จะให้ เอ ไอ เนี่ยครับไปแก้ไขหรือเพิ่มเติมนะครับในรายละเอียด ในนี้มันจะเรียกว่าเป็นคีย์การ์ดนะครับ เราก็เลือกหน้านะครับ แล้วก็ให้ เอ ไอ ให้ เอ ไอ รู้ว่าเออหน้าเนี้ยเราต้องการจะแก้ แล้วเราก็บอกไปเลยนะครับ ว่าเราอยากจะแก้ไขในเรื่องอะไร อันนี้ผมก็ให้เขาแก้เรื่องของเอ่อเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับตัวอย่างของ personal brand นะครับ ให้ยกตัวอย่าง ก็ลองดูว่าเขาจะยกตัวอย่างมาเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เอ ไอ ก็จะรับคำสั่งคุณไปนะครับ แล้วก็ทำการแก้ ซึ่งแก้ได้ก็โอเคนะครับ แต่ถ้าคุณมีดีเทลหรือก็รายละเอียดอยู่แล้วบอกเขาไปนะครับ เขาก็จะสามารถไปเรียงนะครับ เขาจะเลือกมาให้นะครับ ถ้าคุณไม่พอใจคุณก็สามารถที่จะให้เขาเปลี่ยนหัวข้อได้อีกนะครับ ตัวนี้มีเอ่อเวอร์ชันที่ใช้ฟรีนะครับ เขาก็จะนับเป็นเครดิตนะครับ ถ้าคุณใช้เครดิตหมดแล้วนะครับ แล้วคุณยังชอบอยู่ อันนั้นคุณต้องเสียตังค์แล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณสักเดือนละแปดเหรียญโดยประมาณนะครับ ถ้าใครที่ใช้ Presentation บ่อยๆ และอยากจะมีผู้ช่วยนะครับ ผมคิดว่า Gamma เป็นทางเลือกที่น่าสนใจ ลองดูครับ